ตอนที่สิบหก สู่ความเป็นผู้ละบ้านเรือน ดูก่อนภราดา เมื่อได้วางยามไว้เรียบร้อยแล้ว ข้าพเจ้ากลับเข้าไปในบ้านอีก แต่ว่ารู้สึกเงียบเหงาอย่างไรบอกไม่ถูก จะเป็นเพราะข้าพเจ้าไม่ได้ยินเสียงภริยา ข้อนี้ก็ทำให้เงียบได้อยู่ แต่ไม่ใช่เท่านั้น เสียงภริยาอย่างที่เถียงกันเมื่อออกประตูใหญ่ไปจนไกลก็ได้ยิน คงจะไม่ได้ยินอีกที่ในบ้าน ซึ่งตามเคยต่างตะเบงกันสุดแรงเกิด จนฟังไม่ได้ศัพท์ เสียงเหล่านี้เมื่อไม่มีแล้ว ย่อมทำให้บ้านเงียบเชียบสบายจริงๆ ผิดประหลาดแทบไม่เชื่อว่ามีการเงียบได้ถึงเพียงนี้ ขณะที่ข้าพเจ้ายืนอยู่ในที่นั้น พิจารณาดูคฤหาสน์โอฬารแวดล้อมด้วยหมู่ไม้ ซึ่งกะระยะจะแต่งไว้งดงาม รู้สึกว่าสำราญตายิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อน ครั้นหวนคิดถึงความงามเหล่านี้ว่าจะต้องถูกมือโจรอำมหิตทำลายให้พินาศลง ก็ให้ใจหายเหี่ยวลงทันที ความกลัวในเรื่องชีวิตจะตายดูก็เฉยๆ แต่มันนึกรันทดเสียดายอะไรต้นไม้ที่ปลูกไว้เป็นทิวแถว มีผู้คอยระวังถนอม จะถูกพวกโจรฟันยับเยินลง เสาศิลาอ่อนที่สลักเสลาด้วยฝีมือศิลปกรวิเศษก็จะพังทลายลง ตัวคฤหาสน์ที่ข้าพเจ้าต้องใช้เวลาและความคิดประดิษฐ์สร้างอย่างบรรจงละเอียดละออไม่น้อยเลย และเมื่อสร้างสำเร็จได้ ข้าพเจ้าแสนปลื้มใจเป็นที่สุดแล้ว สิ่งเหล่านี้พอแสงทองส่องในวันรุ่งขึ้น ก็จะเห็นเป็นเถ้าถ่านไปหมด ตามที่ข้าพเจ้ารู้อยู่ได้ดี ว่าซากที่องคุลิมานเคยทิ้งไว้ทุกรายมีลักษณะเป็นประการไร ในเวลาตอนนี้ไม่มีอะไรทำ นอกจากจะรอคอยมัจจุราชที่สอง แต่ยังอีกหลายชั่วโมงจึงจะถึงเที่ยงคืน ข้าพเจ้ามีความเป็นอยู่ในเรื่องสารวนด้วยกิจการค้าขาย แล้วก็หาความสนุกรื่นเริงผลัดเปลี่ยนเวียนกันไปสองประการนี้ ไม่มีหยุดตลอดเรื่อยมา หรือมิฉะนั้นก็ทำหน้าที่ตุลาการวินิจฉัยไกล่เกลี่ยแม่โจทก์จำเลยของข้าพเจ้าคู่เดียว ก่อคดีขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน จึงหาเวลาสงบนิ่งอยู่ตามลำพังไม่ได้ ครั้นบัดนี้มานั่งขรึมอยู่คนเดียวไม่มีอะไรทำในห้องซึ่งด้านหนึ่ง ทะลุไปหอกลาง มีเสายันอยู่เรียงราย อีกด้านหนึ่งออกไปทางสวน เวลานั้นสงบเงียบที่ยิ่งกว่าจะบอกว่าเงียบ รู้สึกว่าในชั่วโมงต้นๆนี้ เป็นเวลาของข้าพเจ้าจริงๆ นับแต่เป็นเด็กมา อารมณ์บริสุทธิ์ซึ่งไม่มีอะไรผูกพันแล้ว ก็พลันคิดถึงตนเป็นครั้งแรก ระลึกดูถึงประวัติการต่างๆของตนที่เป็นมาแล้วแต่หนหลัง ถ้ายิ่งพินิจดูเหมือนอย่างมีอีกคนหนึ่งมาเพ่งดูด้วยแล้ว ก็รู้สึกว่าจะหาตอนไหนที่ควรเรียกว่าสุขแท้ไม่มีเลย ความคิดเหล่านี้หยุดชะงักขาดเป็นห้วงๆหลายหน เพราะต้องผลุดออกผลุดเข้าไปตรวจตามบริเวณบ้านและสวนให้ตลอด เพื่อให้แน่ใจว่าคนยังอยู่ยามระวังระไวมั่นคงดี ขณะข้าพเจ้าออกไปในระหว่างเสาครั้งที่สามหรือที่สี่ ตาข้าพเจ้าซึ่งชำนาญในการสังเกต เพราะได้ฝึกมาแต่ครั้งเดินทางไปค้ามาขายหลายคราว มองดูดาวเห็นว่าอย่างช้าอีกครึ่งชั่วโมง ก็จะถึงเที่ยงคืน จึงรีบออกไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง และตักเตือนคนใช้ให้คอยระวังให้จงดี ส่วนตัวเองให้มีอาการพิพักพิพ่วน ลำคอตีบแห้ง เพราะวิตกวิจาร เมื่อเข้าไปในบ้านแล้วคงนั่งนิ่งเหมือนเดิม แต่จะคิดเรื่องอะไรไม่ออกเลย เพราะดูเหมือนมีอะไรมาจุกอกแน่น แทบจะหายใจไม่ออกเอาทีเดียว ข้าพเจ้ากระโดดพรวดออกไประหว่างเสาเพื่อสูดอากาศกลางคืนที่สดชื่นให้โล่งอก พอออกไปถึงรู้สึกว่ามีลมโชยมาถูกแก้มอ่อนๆ และไม่ช้าได้ยินเสียงนกกุ๊กร้อง เสียงก้องไปในความวิเวก ในคราวเดียวกันนี้ได้กลิ่นดอกบัวในสระซึ่งแย้มกลีบบานกลางคืน ลมพามาฉิวฉิว ส่งกลิ่นหอมชื่น ข้าพเจ้าแหงนดูดาวว่าจะเป็นเวลาได้เท่าไรแล้ว เห็นทางช้างเผือกสุกสว่างอ่อนๆ อยู่ในช่องว่างระหว่างยอดไม้ดำตะคุ่มตะคุ่ม ผ่านเป็นลำธารไปในท้องอากาศ ซึ่งเป็นสีน้ำเงินแก่ ข้าพเจ้าออกอุทานโดยไม่ได้ตั้งใจว่า แม่คงคาในสวรรค์ และในบัดนั้นเองรู้สึกเหมือนว่าความอัดอั้นตันอกค่อยเบาบางลงชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็กลับเต็มตื้นตันใจจนน้ำไหลรินออกมาอุ่นๆ จริงอยู่เมื่อสองสามชั่วโมงแรกที่ล่วงมาได้ระลึกถึงประวัติการของตนแต่หนหลัง ตอนไหนไม่รันจวนใจเท่าคิดถึงวาสิฏฐีและเรื่องความรักของตน ซึ่งมีเพียงชั่วแล่นแท้ๆ แต่แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าเป็นเรื่องที่ล่วงมานานไกล คล้ายกับความฝันอย่างบ้าๆ ครั้นมาในบัดนี้ ข้าพเจ้าไม่ได้คิดถึงเรื่องเหล่านั้นทั้งหมดอีกต่อไปแล้ว แต่มาเกิดญาณทัศนะขึ้นอย่างหนึ่ง คือเมื่อคิดใคร่ครวญถึงเรื่องตนในอดีตและตนในปัจจุบันว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า คิดแล้วก็ให้สะดุ้ง เห็นว่ามีลักษณะผิดกันไกลมาก ครั้งอดีตกระโน้นข้าพเจ้าไม่มีอะไรนอกจากตนและความรัก ก็สองอย่างนี้พึงแยกออกเสียจากกันเหลือแต่ตนไม่ได้เชียวหรือ ครั้นมาในปัจจุบันนี้อะไรบ้างที่ข้าพเจ้าไม่มี บุตรภริยาเอ่ย ช้างม้าวัวควายเอ่ย ข้าทาสบริวาร แก้วแหวนเงินทอง สวนสำหรับเที่ยวเล่น บ้านงดงามมโหฬาร ซึ่งใครเห็นก็อิจฉาอยากได้เอ่ย สิ่งเหล่านี้ข้าพเจ้ามีอยู่บริบูรณ์แล้ว แต่ทว่าข้าพเจ้านั้นเป็นข้าพเจ้าอยู่ที่ไหน ขณะนี้ดูดูก็เหมือนผลไม้เน่า เนื้อในแห้งหายไปหมด ในที่สุดเหลือแต่เปลือกเปล่าเท่านั้น ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนตื่นขึ้นและมองดูรอบๆตัว เห็นสวนเที่ยวเล่นงดงามกว้างใหญ่ เดียรดาษด้วยรุกขชาติพุ่งยอดตะคุ่มตะคุ่มขึ้นไปในท้องฟ้าในเวลากลางคืน ซึ่งพราวพร่างด้วยดวงดาวนับไม่ถ้วน มีทางช้างเผือกผ่านขาวไป เห็นศาลาอันสง่างาม มีตะเกียงศิลาขาวจุดสว่างทุกระหว่างเสา สิ่งเหล่านี้ ข้าพเจ้ากลับรู้สึกเป็นความเห็นอย่างใหม่ขึ้นมาทันที ว่าเป็นของงามน่ารักน่าใคร่ แต่ทว่าเป็นเหมือนหนึ่งศัตรูหน้าเนื้อที่คอยบั่นทอนความสุขด้วยใจเสือ มิให้มีความสงบสุขได้ เป็นดั่งมารเวตาล แต่มีรูปร่างเรืองงดงาม สูบเลือดหัวใจข้าพเจ้าไปเกือบหมดแล้ว และบัดนี้กำลังกระหายจะสูบเอาเลือดหยดสุดท้าย ซึ่งถ้าได้สูบเอาไปแล้วก็คงเหลืออยู่แต่ซากเหี่ยวแห้งของร่างมนุษย์ ที่มีรูปไม่สมประกอบเท่านั้น